มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากสืบเนื่องว่าวันนี้เป็นวันที่ 24 มิถุนายนก็เป็นวัน รำลึกถึง 88 ปีของระบอบประชาธิปไตยนะครับวันนี้ก็เคย ทางด้านวันนี้เราเปลี่ยนบก.ข่าวนะฮะเป็นทางด้านคุณชลทิศ
ครับ
ก็เลือกข่าวประเด็นของทางด้านการบ้านการเมืองมานะฮะให้เข้ากับสถานการณ์นะฮะซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยสันทัดมากนักข่าวการบ้านการเมืองนะครับแต่ก็ว่าไปตามเกมนะฮะ
ให้ตรงกับสถานการณ์ ครับ อือฮือ <chuckles>
ทางด้านบก.ข่าวเลือกข่าวการเมืองผมก็เลยจัดให้เอา
อา
ข่าวการเมืองกับข่าวการเมืองว่าปกติแล้วผมจะข่าวอาชญากรรมบ้างข่าวอะไรบ้างที่ดูหน่อมแนมหน่อยนึงวันนี้ก็เลยลงลึกลงเป็นเพราะว่าเป็นการรำลึกถึงประชาธิปไตยครับ
ครับ
มาถึง อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งคมชัดลึกเป็นคนที่นำเสนอเรื่องนี้ครับ ดูแค่พาดหัวนี่ผมก็ไม่ค่อย จะสบายใจนะ
อืม
เพราะพาดหัวเป็นเชิงลบนะฮะ เขาเขียนว่าอย่างนี้ฮะคุณชลทิศครับ
ครับ
บอกว่าตาสว่างว่างั้นครับ
อืม
ตาสว่าง
ทำไมบอกว่าอย่างนั้นครับ
จังไดเนาะคือว่าตาสว่างตอนนี้ ตาสว่างแล้วก็ขณะเดียวกันบอกว่าทิ้งแมวซบลุงตู่ล้างหมู่บ้านเสื้อแดงว่าซั่น้
อืม โอ้ โอ
แน่
ขนาดนั้นเลย
คือว่าจังสั้นตอนนี้นะฮะคือว่าตาสว่างแสดงว่าแต่ก่อนนี่คือตามืดบอดอย่างนั้นเหรอแล้วมาตาสว่างภายหลังอย่างนั้นเหรอหรือยังไงนะครับผม
อืม อาเป็นภาษาพาดหัวของนักข่าวเขา
หวือหวานะแบบนี้นะแต่ว่ามันก็
นะหวือหวาหวือหวาไว้ก่อน
สามารถเรียกผู้ชมได้ดีนะถ้าเผื่อเป็นเราก็คือ
อืม คือทำให้ติดตาม
ถ้าเผื่อผมพาดหัวก็บอกว่าอาจจะพลิกขั้วแบบนี้ครับ
อืม อือฮึ
พลิกขั้ว
มันก็เห็นชัดไง <chuckles>
ทิ้งแม วซบลุงตู่แบบนี้ครับอันนี้เขาว่าตาสว่างมันก็ดูเป็นภาพ
เออ
negative นะเราก็เป็นคนที่คิด
อืม
positive thinking เนาะคิดอะไรก็มีแต่คิดบวกก็บอกว่าพลิกขั้วแค่ประมาณนี้นะครับเราก็ไม่มีพรสวรรค์ในการที่จะไปพูดกระทบกระแทกใครนะฮะไม่มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ครับ
อือฮึ นี่นะ
นั่นนะฮะ
<chuckles> ขนาดไม่ได้กระทบกระทั่งนะนี่นะ <chuckles>
ครับผม แดงตาสว่างเหมือนกันครับอานนท์แสนน่านครับเปิดม่านหมู่บ้านเรารักประเทศไทยลบล้างหมู่บ้านเสื้อแดงครับ
เออ อืมนะ
นะครับ โดยทางด้านคมชัดลึกได้มีการนำเสนอบอกว่า อานนท์แสนน่านนะครับเป็นคนที่ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงครับและก็เป็นอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงเพื่อประชาธิปไตยแห่งแรกของประเทศไทย ได้มีโอกาสบินไปพบคุณทักษิณนี่เป็นครั้งสุดท้ายครับเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2561 ที่ประเทศสิงคโปร์ครับไปดูภาพกันนะฮะไปพบคุณทักษิณนี่ครั้งสุดท้ายที่ประเทศสิงคโปร์นี่ฮะนี่ฮะ ปี 61 นะ คนที่ก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงเป็นคนแรกครับ เป็นการพบครั้งสุดท้ายจริงๆหลังจากนั้นก็กลับมาเมืองไทยครับทางด้านคุณอานนท์เองก็พยายามเคลื่อนไหวในลักษณะเดิมครับเปลี่ยนจากหมู่บ้านเสื้อแดงมาเป็นหมู่บ้านเพื่อประชาธิปไตยคู่ขนานไปกับการหาเสียงเลือกตั้งแต่ก็ไม่สามารถจุดกระแสอะไรได้ครับบวกกับคุณทักษิณเองก็ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งมากกว่าก่อนหน้านั้นครับ ก่อนหน้านั้นคุณอานนท์เองก็ทำฟาร์มเห็ดนะฮะสอนการปลูกเห็ดขายจนกลายเป็นหมู่บ้านเห็ด เหมือนรอเวลาเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่เมื่อคุณทักษิณไม่สนใจข้อเสนอของพวกเขาจึงต้องเสาะแสวงหาเส้นทางต่อสู้ใหม่ทีนี้ครับ
โอ้
และก็หลังเลือกตั้งปี 2562 ครับอานนท์แสนน่านหันมาลุยเรื่องกัญชาอย่างหนักครับโอ้หันมาลุยเรื่องกัญชาอย่างหนักเลยนะครับ ก็คงจะ เหมือนกับนโยบายของพรรคเลยนะกัญชานี่
อืม <coughs>
พรรคภูมิใจไทยใช่ไหมฮะ
ภูมิใจไทยครับ
หันมาลุยเรื่องกัญชาอย่างหนักโดยร่วมกับนักธุรกิจในท้องถิ่นครับก่อตั้งบริษัทฟาร์มสุขใจโอ้ยคือสื่อมวลแท้ <laughs> ฟาร์มสุขใจวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดมหาชนครับ
โอ้โห
ได้เปิดศูนย์การเรียนรู้เมืองสมุนไพรฟาร์มสุขใจบ้านอ่างหินตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ จากหมู่บ้านเห็ดกลายเป็นหมู่บ้านฟาร์มแห่งความสุขที่นี้ครับ
อืม
หมู่บ้านนี้เป็นตะไปเด้เนาะนะฮะ แล้วก็ปลายปี 2562 ครับคุณชลทิศครับ
ครับ
คุณสุพรอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้พบกับอานนท์แสนน่าน
อืม โอ้
ในฐานะนะครับมิตรสหายเสื้อแดงเก่าจึงเกิดอีเวนต์ครับ
น่ะ
อดีตแกนนำเสื้อแดง 20 จังหวัดภาคอีสานมาร่วมพิธีคืนธงแดงและก็ป้ายหมู่บ้านคนเสื้อแดงพร้อมกับรับป้ายใหม่ครับเรารักประเทศไทยแสดงว่าพลิกขั้วเต็มรูปแบบเหมือนกันครับผม
อืม ครับเจริญรอยตามคุณแลมโบ้อีสาน
นับจากนั้นครับคุณอานนท์แสนน่านจึงออกมาเคลื่อนไหวจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและชุมชนต้องอยู่รอดด้วยศาสตร์พระราชาบุ้ยครับผม
เชื่อมโยงเข้าหากันได้สวยงามทีเดียว
โอ้ จากซ้ายสุดมาขวาสุดเลยนะครับผมโอ้แบบเรียกว่าเลี้ยวแบบยูเทิร์น180
อ่าฮะ
องศาเลยครับโอ้เป็นตับเป็นเท่านี่ตามบ่ทันในแบบนี้เนาะ นะฮะ หมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยจึงเกิดขึ้นทั่วประเทศจากภาคอีสานไปภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกและก็ภาคใต้ครับ
โอ้โห
โอ้โหครับคุณอานนท์นี่เดินตามรอยหมู่บ้านเสื้อแดงที่เคลื่อนไปทั่วประเทศไทยครับเหนือออกใต้ตกครับแต่คราวนี้เขาเชิดชูอุดมการณ์เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ปาโถ
อืม
แล้วเป็นไงทีนี้คุณจุลทิศครับ
ครับโดยเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 63 นะครับคุณอานนท์แสนน่านนี้นะครับ
ก็สัปดาห์ก็เดือนนี้เองนี่เดือนนี้เอง
ก็เดือนนี้แหละนะครับประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยนะครับได้พบกับคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโอ้โหเป็นตัวแทนเลยนะครับ
ครับผม ครับ
เพื่อหาทางช่วยเหลือประชาชนนะครับและจัดตั้งองค์กรภาคประชาชนที่ทำงานร่วมกับรัฐบาลได้นะครับนั่นคือนะครับ คณะอนุกรรมาธิการแก้ไขปัญหาความยากจน เกษตรกรนะครับหรือเขาใช้ชื่อย่อว่าคปจ.กสนะครับภายใต้ ขึ้นภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อเชื่อมโยงรัฐบาล เพื่อเชื่อมโยงระหว่างรัฐบาลกับประชาชนตามหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดต่างๆนะครับพร้อมกับสนอง ขอเสนอของงบประมาณตามหลักการแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกรนะครับ หลังโควิดผ่านไปนะครับคุณอานนท์แสนน่านนะครับจะลุยเปิดบ้านหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยลบล้างภาพเก่าๆหมู่บ้านเสื้อแดงให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทยโอ้โหขนาดนั้นเชียวนะครับ
ครับ
นี่คือแนวคิด้เขานะครับก็คือจะไม่มีหมู่บ้านเสื้อแดงอีกแล้วในประเทศไทย
โอ
ว่าอย่างนั้นนะครับ
เป็นการพลิกขั้วแบบสุดขั้วเลยนะครับ
อืม
แต่ก็อาจจะส่องดูแล้วว่า พลเอกประยุทธ์น่าจะอยู่ยาว <laughs> นะครับผม
อาจจะวิเคราะห์
อาจจะวิเคราะห์แล้วหลังจากที่
วิเคราะห์ใช่แล้ว
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะฮะแรมโบ้วิเคราะห์ให้ฟังแล้วห่วย
นำทางไปแล้ว
อานนท์โตเบิ่งได้อยู่ซั่น น่าอยู่พุ่นก็น่าโอกาสจะกลับมานี่ยากได้โตซั่น
อืม
จะกลับมาเนี่ยโอ้ยผม
เอาได้เอาได้
อ้ายส่องเบิ่งกล้องแล้วว่ากลับมายากแล้วซั่น
อืม
ถ้าโตเฮ็ดตัวคือเก่านี่ยากเด้ซั่นจะทำมาหากินจั่งใดลูกเต้าอยู่จั่งใดลูกเมียอยู่จั่งใดว่าซั่น
อืมก็หวังดี
เฮ็ดคือเฮาบ่ดีกว่าบ่เหอว่าซั่น เปลี่ยนขั้วเลยนะมาอยู่ฝั่งพี่สิบ่ดีกว่าบ่เหอซั่นงบประมาณก็ได้ตำแหน่งหน้าที่ก็การงานก็ตามมาโตเฮ็ดคือ
พลิกแวบ อืม ครับ อนาคตก็รุ่งนะ
โตเฮ็ดคือเฮาบ่ดีกว่าบ่เหออานนท์ว่าซั่นเบิ่งอ้ายเป็นตัวอย่างได้ว่าซั่น
อื ม สุดท้ายก็คือ พลิก
แต่ว่าก็คงจะมีเหตุผลนะฮะหรือว่าท่านอาจจะไปเรียนศึกษาแล้วโอ้ว่าแนวทางนี้น่าจะทำให้สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ดีกว่านะครับทำให้ท้องถิ่นมีความเจริญเติบโตนะครับก็อาจจะ
อ่า อืม ก็คงประมาณนั้นแหละครับ
ก็คิดว่าดูแล้วว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
อืม
น่าจะเลือกสิ่งนั้นดีกว่านะครับอย่าไปเลือกว่าฝั่งนู้นฝั่งนี้เลย
อืม
เลือกฝั่งเดียวคือฝั่งของพี่น้องประชาชน
แม
อะไรที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดก็เลือกฝั่งนั้นเพราะว่าหัวใจอยู่ที่ประชาชนอย่างแท้จริงครับนะครับ
่ ฟังแล้วคุ้นๆนะคำนี้
<laughs> เป็นไงพอผมพูดอย่างนี้ดูดีไหม
<laughs> เหมือนนะ <laughs> ดูดีขึ้นนะดูดีขึ้น
ดูดีนะ นะผมนี่จะร่างคำแถลงการแบบนี้แหละนะฮะ
เออ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนนี่เปรียบเหมือนพ่อแม่ของเรา
นั่น
นะฮะพ่อแม่อยากให้อยู่ตรงไหนเราก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นเพราะเราเป็นคนที่รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับผม
ครับโอ้ดู
เมื่อพี่น้องประชาชนชี้ว่าเอาอยู่ฝั่งนี้แล้วสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ดีกว่า
ก็ต้องเลือกฟัง
ผม ต้องเลือกฝั่งใหม่นะครับเพราะว่าหัวใจของเรานี่คืออยากช่วยพี่น้องอะไรที่จะทำให้ทรัพยากรมาตามมาสามารถทำให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้ก็ต้องเลือกครับผมอย่าหาว่าผมพลิกขั้วหรือว่าตาสว่างเลยอย่าเป็นการดูหมิ่นดูแคลนพี่น้องประชาชนขนาดนั้นนะครับต้องเข้าใจสินะฮะคนทำงานในพื้นที่คุณอยู่บนหอคอยงาช้างอยู่ข้างบนมองไม่เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหรอกต้องมาอยู่กับผมนี่ถึงจะรู้ว่าทำไมเราต้องพลิกขั้วนะครับ
อืม ครับ เออ โอ้นะครับพูดเหมือนจะลงเลือกตั้งเลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เริ่มจะเป็นนักการเมืองเต็มตัวไปแล้ว
บ่แม่นผมก็จำขี้ปากเขามาโว้ยผมก็จำขี้ปากเขาเวลาที่ผมไปสัมภาษณ์สสเพิ่นก็เว้าแบบนี้แหละผมก็จำขี้ปาก <laughs> เพิ่นก็สิเว้าแบบนี้
<laughs> โอ้อ๋อ ครับ โอ้ จำ จำกับจากประสบการณ์ทำงานมา
<laughs> จำจากที่เคย
โอ้นึกว่าออกมาจากใจ
คุยกับสสเพิ่นก็เว้าแบบนี้เราก็จะโอ้เพิ่นเว้าดีเนาะก็จำมาจำแนวดีๆมาผมก็มีแต่จำแนวดีๆมาเด้ผมก็ดี
เออ เออถ้าสสพูดไม่ได้ก็จะบอกใช่ไหมครับต้องพูดอย่างนี้นะครับ
บ่ <laughs> ถ้าเพิ่นสัมภาษณ์สสเพิ่นตอบบ่ค่อยดีเราก็แนะห้วยท่านตอบแบบนี้บ่ดีกว่าบ่เหรอว่าซั่น <laughs> ก็จะชี้แนะบ้างครับผมให้เพิ่นตอบแล้วเข้าหูเข้าตาประชาชนนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้สสเป็นที่รัก
<laughs> เออ เราต้องอิงประชาชน
เราอยากให้สสเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนอะไรที่เสริมสสให้เป็นที่รักได้เราก็จะหนุนเสริมทันทีเลยไม่ว่าเป็นฝั่งไหนนี่คือความจริงใจครับผม
อืม ครับ แหม นั่นไง ไหนว่าอีละหัวทีละ <laughs> ครับ
เอาไปที่ดานคนจะซื้อบ้านทีนี้ครับผมนี่จริงใจเหมือนกันนะนี่นะครับ
เอาไป้ ครับ อืม
ก็ต้องเลือกบ้านนะเจริญทรัพย์ครับผมมื้อนี้เรื่องการเมืองหลายเด้นี่ <coughs> พี่นำคุณทุชลทิศนี่ล่ะเอาเรื่องของก่อการเมืองมาผมแฮงบ่ถนัดเรื่อง
ครับ เอ๊ะบอกการเมืองหลายไปยังคือเป็นเป๊ะๆเนาะบัดนี้
ผมแฮงบ่ถนัดเรื่องการเมืองอยู่เพราะบ่ทันมาเว้าในเรื่องที่บ่ถนัดก็เว้าเป็นติดๆขัดๆตัวละเว้าบ่ลื่นไหลคือเก่าเด้
เออ การเมืองมันน่าจะเครียดนะทำไมมันสนุกสนานขนาดนี้
เว้ามาแล้วเลยเว้าเป็นเรื่องหัวนัวเว้านัวหัวม่วนไปบ่เครียดเนาะโอ้ยแนวมันเว้าบ่ได้เว้าเรื่องถนัดเจ้าของมันก็เป็นแนวนี้ล่ะคุณชลทิศทีหลังอย่าเอาเรื่องการเมืองมาเว้าเด้อผมเว้าบ่เป็นได้เรื่องแบบนี้นะครับ
อื ม ครับ นั่นแน่นั่นแน่ แน่ มันได้โอกาสมันก็เลยลุยเลย
<laughs> เอาไปที่เจริญทรัพย์ที่นี่ครับ
ครับ
ถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้ ตรงไปเจริญทรัพย์เขามีโครงการพิเศษ 3 โครงการนะครับ โครงการแรกก็เป็นอาคารพาณิชย์4คูหา 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นครับ ซึ่งตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ซอยที่ยังคุณ 42 ไปมาก็สะดวกอยู่ใกล้บิ๊กซีแมคโครโลตัสขนส่ง และก็ทางด้านสนามบินด้วยครับ สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับ หน้ากว้าง 4 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไป 15.5 เมตรครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นออฟฟิศได้บ้านได้ หรือว่าจะทำมาค้าขายก็สะดวกทำเลเหมาะสมมาก นี่เป็นโครงการแรกนะครับ ส่วนโครงการที่ 2 กับโครงการที่ 3 นะครับ เป็นโครงการที่รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำหลังคาทรงปัญญาครับ เนื้อที่นะครับพื้นที่นี่ 174 ตารางเมตร ส่วนเนื้อที่เริ่มต้นที่ 60 ตารางวานะครับ จอดรถได้ 2 คันเลยครับ เหมาะกับครอบครัวเดี่ยวครับ พ่อแม่ลูกนี่เหมาะมากทีเดียว หรือว่าคนที่ทำงานมาช่วยชีวิตแล้วก็ต้องการที่จะเกษียณอายุราชการอยู่อมะไอแมะนะครับ อยู่บ้านของตัวเองครับ ลูกหลานก็มีงานทำหมดแล้วครับ อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ ก็อยู่เพียงแค่นี้เลือกได้ครับ โครงการที่ 2 อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลือง มีทั้งหมด 5 หลังด้วยกันนะครับ โครงการที่ 3 อยู่ข้างโรงแรม A+ ซอยโลตัสครับ ก่อสร้างทั้งหมด 11 หลังครับ ทีนี้บางคนบอกว่า ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ เงินทองค่อนข้างจะหายากจะขอเฉพาะซื้อที่ก่อนได้ไหม ยังไม่ก่อสร้างบ้าน คุณเกตจัดให้ครับ บอกว่าได้ไม่เป็นไร เอาที่สบายใจครับ ติดต่อหาคุณสุนันท์ด่วนครับ 0856321118 เจริญทรัพย์โครงการพิเศษครับ
เครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะได้เครื่องกรองน้ำนะครับไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับ เป็นการออกแบบที่สวยงามทีเดียวนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกตินะครับคุณผู้ฟังสามารถปรับอุณหภูมิได้เองนะครับกดดื่มได้ทันทีสะดวกสบายทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังท่านใดที่สนใจนะครับไปชมสินค้าได้เลยนะครับที่สำนักงานโคเวอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบเลยธนาคารกสิกรไทยไปนิดเดียวนะครับอย่าลืมบอกว่าทีมงานคลีนเราแนะนำมานะครับคุณจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษทีเดียวนะครับหรือโทรศัพท์มาที่เราได้นะครับ 0903701013 แล้วก็ 0817908442 ครับ
หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power นะครับและตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่นะฮะเป็น All New Isuzu D-Max คือ 1 เปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับตัว 3.0 เครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ครับให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด ก็ 150 แรงม้า และก็ตัวแรงบิดนี้ 350 นิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดท่านสามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็ 2 ปรับโฉมหน้าใหม่กระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันนะครับรูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคดูดีมากทีเดียวครับตั้งแต่เคยเห็นมานะครับส่วนภายในครับห้องโดยสารกว้างขึ้นแล้วก็สวยราวนางฟ้าขนาดน้องยาย่ายังถอยห่างครับ ดูแล้วเหมือนรถ SUV เหมือนรถเก๋งซีดานครับไม่ใช่รถกระบะแต่นี่คือกระบะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ10ประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ด้วยท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้นะครับและตอนนี้เขามีแคมเปญนะครับนั่นคือซื้อกระบะ Isuzu วันนี้ครับขับฟรี3เดือนครับติดต่อด่วน Isuzu ตังปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ
ครับ
ส่วนทางด้าน ถาวรยางยนต์ทีนี้ครับ ถ้าเผื่อใครที่ซื้อรถแล้วนะครับก็เขาก็ให้ล้อแม็กมาให้ยางรถยนต์มาแต่ก็ยังไม่เจ็บใจครับอยากได้ล้อแม็กรมดำอยากได้ยางแก้มเตี้ยไปนี่ครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศทั้งแก้มเตี้ยไม่แก้มเตี้ยแหละครับแล้วก็ขายในราคาเงินสดแต่ว่าผ่อนได้นานถึง10เดือนครับสุดยอดจริงๆรวมทั้งตัวแทนจำหน่ายนะครับทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับท่านสามารถที่จะเลือกได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับนะฮะไปที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับคุณกัญญาเองก็ฝากย้ำมาบอกว่าเราจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากถาวรยางยนต์ทั้ง3สา